แนะนำการใช้งานระบบบริการการศึกษาให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช อาร์ อี จี ดอท เอ็น พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าสู่ระบบค่ะ กรอกรหัสบัตรประจำตัวนักศึกษา กรอกรหัสผ่าน การเข้าใช้ครั้งแรกรหัสผ่านคือ สี่ตัวท้ายของเลขบัตรประจำตัวนักศึกษานะคะ เข้าสู่ระบบค่ะ ระบบจะให้เปลี่ยนรหัสผ่าน หากเราไม่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน กดไปที่เมนูถอยกลับค่ะ ระบบจะแสดงฟังก์ชันต่างๆ เมนูแรกนะคะ ประวัตินักศึกษาค่ะ หากเราต้องการแก้ไขประวัติ ให้กดไปที่เมนูแก้ไขประวัตินักศึกษาค่ะ เมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกข้างล่างนี้นะคะ เมนูลงทะเบียนนะคะ สำหรับเมนูลงทะเบียนให้เราไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนเรียน ได้ที่คลิปวิดีโอแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนเรียนนะคะ เมนูถัดมานะคะ เมื่อเราได้เรียนไปแล้ว สิ้นภาคการศึกษา ก่อนที่เราจะดูผลการเรียนได้นะคะ เราจะต้องประเมินอาจารย์ผู้สอน ในเมนูประเมินอาจารย์ผู้สอนนะคะ เมื่อเราประเมินแล้วเราถึงจะดูผลการเรียนได้นะคะ ถอยกลับค่ะ เมนูถัดมา ตารางเรียนตารางสอบค่ะ เราสามารถดูตารางเรียนตารางสอบได้ย้อนหลังนะคะ โดยที่เรากดปีภาคการศึกษานั้นๆที่เราต้องการจะดู ด้านบนจะเป็นตารางเรียนนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นตารางสอบค่ะ เมนูถัดมา ภาระค่าใช้จ่ายทุนนะคะ เราสามารถดูภาระค่าใช้จ่ายทุนของเราได้ในเมนูนี้โดยเลือกปีภาคการศึกษานั้นๆนะคะ เมนูถัดมานะคะ เราจะมาดูผลการเรียนนะคะ โดยเข้าไปที่เมนูผลการศึกษาค่ะ ระบบจะแสดงเกรดทั้งหมดที่เราได้ลงทะเบียนเรียนไปนะคะ สำหรับกรณีเรียนซ้ำนะคะ ในภาคเรียนที่ติด I ติด F หรือติด ไอ เอ เกรดเดิมจะยังคงอยู่นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเรียนใหม่ เกรดใหม่จะแสดงให้เราเห็น แปลว่าให้เราดูเกรดตัวล่าสุดนะคะ ว่าเราเรียนแล้วเราได้เกรดอะไร ระบบนี้จะมีการแสดงเกรดทุกครั้งเมื่อเรามีการลงทะเบียนเรียนในรายวิชานั้นนะคะ สำหรับโปรแกรมนี้ก็จะมีโปรแกรมทดสอบเกรดด้วยนะคะ เมนูถัดมาค่ะ เมื่อเราเรียนแล้วเราก็ต้องมาตรวจสอบจบใช่ไหมคะ ให้มาคลิกที่เมนูตรวจสอบจบค่ะ การตรวจสอบจบของเรานะคะ จะมีการแสดงข้อมูลอยู่สามแบบนะคะ จะมีแบบสรุป แล้วก็มีแบบแสดงทั้งหลักสูตร วิชา แล้วก็เฉพาะรายวิชาที่ลงนะคะ สำหรับตัวที่แสดงข้อมูลสรุปตรงนี้นะคะ จะมองได้ทั้งโครงสร้างของหลักสูตรเลยนะคะ ให้เราดูตรงนี้ค่ะ ผลการตรวจสอบ ถ้าเราเรียนครบตามโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ระบบตรงนี้จะแสดงคำว่า pass นะคะ ถ้าขึ้น fail อย่างนี้หมายถึงเรียนหน่วยกิตยังไม่ครบนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เมนูถัดมาค่ะ ค้นหารายวิชาค่ะ เมนูนี้จะใช้ค้นหารายวิชาในภาคเรียนนั้นๆนะคะ โดยเรากรอกรหัสวิชาและชื่อวิชาแล้วก็คลิกปุ่มค้นหาค่ะ เมนูถัดมาค่ะ ค้นหาตารางเรียนค่ะ ให้เรากรอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหาค่ะ เราก็จะพบตารางเรียนนะคะ เมนูถัดมาค่ะ ค้นหาตารางสอนนะคะ อันนี้จะเป็นการค้นหาตารางสอนอาจารย์ค่ะ ให้เรากรอกชื่อนามสกุล แล้วก็กดปุ่มค้นหานะคะ เมนูถัดมาค่ะ ค้นหาตารางการใช้ห้องค่ะ ให้เราคลิกเลือกอาคารนะคะ เราก็จะพบตารางการใช้ห้องนะคะ เมนูถัดมานะคะ เป็นเมนูเขียนคำร้องค่ะ ระบบนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุงและพัฒนา หากเราต้องการเอกสารนะคะ ให้เราติดต่อได้ที่งานฝ่ายทะเบียนค่ะ เมนูถัดมาค่ะ เป็นเมนูเสนอความคิดเห็นนะคะ เราสามารถพิมพ์ข้อความส่งข้อความถึงอาจารย์ได้เลยนะคะ โดยให้เลือกอาจารย์ตรงนี้ค่ะ อาจารย์ผู้สอนนะคะ แล้วให้กดปุ่มส่งข้อความตรงนี้นะคะ เมนูสุดท้ายค่ะ เป็นประวัติการเข้าใช้ระบบนะคะ การแนะนำการใช้งานระบบบริการการศึกษามีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ